ป๊าดจานใหญ่ตะกล่อง
ก่อแดง
จ้าโอ้ ดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
มันดินซุ่มคือว่านั่นแหละ ดอกที่อุ้ย
ตอนนี้ทุกคนเก็บงามพอๆกันโอ้
ข้าวแกงเร็ว
แกงข้าวน้ำข้าวเนื้อ
ว้าวตะกล้อง มาสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้มิวน้อยกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ มาพบกันในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็น เดือนสุดท้ายของปีเนาะตะกองเนาะ
ปีนี้เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า มื้อนี้ก็พามาเลาะป่าจ้ะพิกัดป่าบ้านหนองจองตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ มาเลาะหาเห็ดเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆก็เป็นเห็ดกอแดงนะจ้ะ ไปดูน้ำกันเบิ่งจ้ะว่าดินแห้งๆนี้วิวหน่อยสิโสสิมานเฮ็ดบ่สิได้พ่อเด็กแกงบ่จ้ะไปไปลุ้นน้ำกันจ้า
ไปกันเลยครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นโฮมแหลกของเฮาครับผม
มามาตะก้องพอแล้วจ้า
แม่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นพ้อแล้วครับผม
กอแดงแกงหวานเหมือนเดิม
เขาไม้แหลกของเฮา
ไม้แหลกเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าบ่ผิดหวังเด้นี่ พออยู่ดอกหนึ่ง แล้วก็ลังเขียวสองดอกเด้อตะก้อง ลังเขียว
วันนี้ขึ้นไปเบิ่งมันเฮาเคยเก็บบ่
ไปเบิ่งอยู่ อีกดอกหนึ่งตะเกาะ
ผมละดอกเนาะ
จ้ะ อุ้ยห่มละดอกครับ ถือว่าสุดยอดเลยเด้อช่วงนี้ อู้
สังเกตหายากนะพี่น้อยเนาะ
ขาเพิ่นแม่นจ้ะ
ผมที่สองนะพี่น้อย
ดอกที่สองของห่มนี่
ต่ออีกแล้วครับผม
<laughs> งามบ่
แต่ตอนนี้เป็นโฮมที่สองเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยหลังแตก
โอ้ ย
เป็นสูงของเพิ่นด้วยกัน
สูแล้วสามสี่ขึ้นมาหอดนี่แตกเบิดหลังเพิ่น
อืมได้บ่
โอ้แม่นอยู่ได้นี่ตะเกาะ
ดอกน้อยนะ
ขาดน้ำดอกที่อุ้ย ดอกตูม
ดอกที่ไหนมันดอกที่ห้าแล้วบ่ นี่ดอกที่สี่
สี่จ้ะ งามแฮงเนาะ
แม่นครับผม
ห่มละดอกจ้ะ ตูม
เห็ดปอ
เห็ดกรอ <laughs> ยังมีตูมคือว่านะบ่ สะออนหลายห่มนี่ ห้าดอกเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ห้าดอกเลยจ้า แต่ว่าบาน บานนี่แหละจึง
แกงเขา
ข้าวแกงเร็ว
แกงข้าวน้ำข้าวเนื้อเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยเกือบบ่ทัน พูดดอกนึงอยู่แถวรถห้อง เออสองดอก ตูมได้ทางไปย่างเลยตะกอง
ใส่ละ ไม่ใส่ละพี่น้อย
บรรยากาศ ยังยังยังเบิ่ง
บรรยากาศก็เย็นๆเหมือนเดิมแต่ว่าเย็นบ่แห้งเท่าเมื่อวานนะพี่น้อยเนาะ
แม่น หุ่นงามแฮง หลังแตก หลังแตกเอาใกล้ๆจ้า
เห็นหน้าแบบนี้แล้วนะไม่น้อยนะ
มา ตูมเพิ่น ห่างหัวตะกอก
นี่หนักตาดีเลย
มันยามเพิ่นออกดีๆแถวนี้บ่ออกเนาะ
แม่
มาออกยามแล้งๆแต่ว่าเพิ่น
แม่น
ไก่ค่ำเพิ่นก็ซุ่มจ้ะ
เห็นกรอบป่ะเนี่ย
แม่ ก่อเด้อนี่เด้อ ไปไปลุ้นกันอีกจ้า ตูมนี้ก็สวยอยู่เด้อตากล้อง
ก็ถึก กัดเนาะถึกแท้
อ่า นี่ดีละ
ไม่เห็นถ้าลูกชายเห็นลูกชายจะบอกว่ากอแดงแกงหวานลูกชาย
เห็ดจอแดงแกงหวาน เราลังเก็บสามดอกเนาะอยู่นี่
แม่ครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดไม้ไม่ ตรงขาครับเต็นแล้วไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดแต่ไม้ละดอกสองดอกนะครับพี่น้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับผม
เจอแล้ว
พี่หน่อยเพิ่นพอนะ
หลังแตกเหมือนเด
อืม
ิมน่ะ
ปกติของเพิ่นนะ
จ้ะ พอสองดอกอยู่ได้หอมดิ
ใส่ดอกนึง
โอ้ดอกหนึ่งโอ้ แงนคักเนาะ
แห้งคักพี่น้อง ถึงลมแห้งแห้งก็นี่อีก
แม่นคือว่าล่ะ ฤดูแล้ง
อากาศก็บ่เย็นเท่าเมื่อวานเนาะ
เห็ดเห็ดฤดูแล้ง แม่นมันอากาศบ่เย็น
เดี๋ยวออกจากไม้นี่ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งไม้คำเต็นครับผมเดี๋ยวสิย่างเบิ่งไม้นี่ให้ทั่วก่อนนะไม่หน่อยเนาะ
พี่ตาก็ ดอกงามอยู่เด้
โอ้มันเห็นไหวตัวนี้
เห็นไหวแล้วดอกนี้ บูค่ะ อุ้ยแน่นดีแท้ ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆจ้ะ
แม่นครับผม
ดินแห้งๆเพิ่นนึง ขึ้นมาให้เฮาได้เก็บเนาะ
ออกด้วยเนาะ เสียงเราลงไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผมพี่น้องตอนนี้หอนทุ่งคำติ่นแล้วครับผม
กำลังเห็นดอกนึง
พี่น้องก็พอดอกหนึ่งครับผม
อยู่ติดคำเลยซุ่มๆเลยจ้ะนี่ แต่ว่าดอกงามเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นดินซุ่มคือว่านั่นล่ะ อู้งามแฮงจ้ะ รอเบิ่งปาด
อ่าดอกนี่
ทางเดินละตะเกาะ อุ
โอ้ไม่เฮ็ดกอธรรม้ดาเลยพี่น้อง
ย เฮ็ดก่อ
เป็นปิ่งคนมา
แม่นปิ่งป่นแต่ว่าก็แกงก็ได้เอ้า
เอ้า
รู้จ้ะ
ยังไงเลยนั้น
แม่นยังได้อยู่จ้ะ
ดอกคุณเบียดขึ้นมาเนาะ
แม่นเบียดกับหญ้านอน
เห็นยังก่อนไหมเนี่ย
เฮ็ดก่อหญ้า ใต้ท้องเพิ่น โอ้แต่ว่าขาแน่นเลยจ้ะ
หมดปะนะ
มีหมดนำ
เพิ่นหวานคือจั่งซี้พี่น้องหมดเจาะ
เนาะ หมดก็หาแนวกิน
แม่นครับผม เก็บผักครับพี่น้อง
ไปแกงเห็ดเนาะ
แม่นครับผม
ต้มอบอะไรอ่ะ จักหน่อยแหลงๆนี่เพิ่นก็อันนี้คือกันนี่
ก็สิแห้งไปเนาะ
แห้งคือกัน
วันนี้พาพี่น้องไปแกงเห็ดที่งานมาจากแต่ว่ายังเหลือหลายห่มอยู่นะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้ะ เพื่อไว้
เพื่อไว้เพื่อได้แกง
นี่ประมาณนี้
สำเร็จบ่
ทำนี่ก็พอแต่ว่าหลายเนาะ
แม่นครับผม
พุ่น เกิดหลายหลายจ้ะ
แม่นหมดฟังนี่ก็แม่น
แม่น <laughs> มา
ขึ้นน้ำต้นเลย แต่ว่าอยู่อยู่หลังบ้าน
มองบ่มีก็บ่มีเด้
อยู่หลังบ้านแม่ก็เอาไปปลูกนะไม่หน่อยเนาะ
แม่นปลูกกระเทียม
ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าบ่ทันจะเก็บ
ส้ม ชิมมันกันแล้ว
กินสดได้เด้อพี่น้อง
กินได้ อืมต้ม
<laughs>
บ่ต่างจากผักติ๋ว
แม่นครับผม
เวลาแม่น้อยส่งเห็ดแม่น้อยก็เก็บ แถมไปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผมถ้าเราเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเราบ่เห็นเนาะก็บ่ได้เก็บเพราะว่า มันบ่ได้ออกทั่วปานใด
อืม
ไปครับพี่น้องลุ้นกันต่อสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งไม้เห็ดก่ออีกนะแม่น้อยเนาะ
จ้า ดอกสวยๆเลยจ้า หุ่มนี่สองดอกตะก้อง โอ้ คือสวยๆตัวล่ะ
ไม้นี่เราได้เก็บได้อยู่เนาะ
จ้ะ นี่ก็ รอบก่อนนั้นบ่เห็น ตะก้อง งามแฮะ
โอ้งามแฮงดอกนี้
สีแดงแบบ
แม่นครับผม
นี้เลยเนาะ
ดอกเห็ดทุกคนเก็บงามพอๆกันพี่น้อง
เบ้ยดอกเห็ดกับคนเก็บมันว่ะ มื้อนี้สิถือเลขแท้ๆ <laughs> ไปลุ้นมาอีกจ้า
ครับผม
ว้าวตะก้อง มามือนั่นบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผมบานเลย
มามือ ปุ่นอยู่ห่มอันนี้อีกดอกนึง
ใช่ เห็ดกอคือกันบ่
จ้ะ แต่ว่า เพิ่นสีอันนี้ดอก มือนั้นบ่เห็นยังวะ
ก็ได้บ่ได้ไม่น้อย
ได้ เอาไปอันนี้ใส่กันตืมใส่กันนี่ ป้าจานใหญ่ตะกล่อง
กอแดง
จ้าโอ้ งามแฮงมาเมื่อก่อนนั้นบ่มีเนาะโอ้เมื่อก่อนเฮาบ่ได้ย่างมานี่จ้ะ
แม่ครับผม ข้างยางหาเต็มเครื่อง
จ้ะ
นะครับพี่น้อง
ฟอนฟอน
มีหน่อยเพิ่นฟ้อนแล้วเพิ่น พอเฮ็ดบ่
ห่มนี่ ห่มนี่หกดอกตะกล่องนี่ มีก้อนข้างนี่
ตกดอกบ่
ตูม แม่น
ผมนี่เฮาบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าเฮามา
ตรงนั้นไฟเพิ่นไหม้ก็เลย
ช่วง ที่เพิ่นออก นั่นเพิ่นบ่ออกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผมเพราะว่าไฟเพิ่นไหม้เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะนี่พี่ตะกล่อง โอ้สวยมากเลยมีเจ้าของเพิ่นนำ <laughs> ดอกนี้
มุมสูงได้บ่ หกแฮงเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ โอ้ย นี่ โอ้มันละเด้อมื้อนี้ใหญ่ไม่ใหญ่ ให้สุกละ แต่ว่าเพิ่นซุ่มเนาะ
แม่นครับผม
ไก่ค่ำจ้ะคุณตากล้อง อันนี้ดอกที่เท่าใด
ดอกที่สี่บ่
สี่ ดอกที่สี่ อึ๊บ อืม ดอกที่ห้า ยังดีๆด้วยระวัง ห้องเขือ
ต่อไม้ใส่เจ้าของ
นี่มันที่เราเขือหัดเพิ่น
ยังถือว่ายังแข็งอยู่นะไม่ได้เนาะ
แม่น
นี่หลังเป็นยังขาว
จ้ะ ของเพิ่น ลังแดง
<laughs> ท้องขาวเนาะใต้ท้อง
ขาวดอกนี้ให้สูง อายุ คือเพาะแล้วลงมาหาเพิ่น
เออแหละเนาะ ที่แรกมึงว่าจะเลยไปแล้วเนาะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะนั่น ยังสวยอยู่เลย ไปเดินอีกจ้า มุมนี้ มีดอกเดียวดอกเดียวก็ถือเจ้าของเพิ่นสิมก่อนจ้ะ
จอ
มีหน่อยยางเข้ามาเบิ่งเฮ็ดกอห่มนี่จ้ะ เพิ่นอยู่ ไก่น้ำไก่ค่ำจ้ะ ก็เลยลองเข้ามาเบิ่งเป็นห่มสุดท้ายแล้วจ้ะทางออกเมื่อจ้ะ ตากล่องเพิ่นถ่ายอยู่รถ ถ้าบ่มีมื้อหน่อยก็สิพาออกไป สรุปผลงาน แล้วก็กลับบ้านจ้ะ แต่ว่าเบิ่งจาก สถานการณ์แล้ว เงียบมิด <laughs> บ่มีจักดอกเลยจ้ะเห็ดกอห่มนี่ ปกตินี่เพิ่นสิออกหลายจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นห่ม ไก่น้ำเพิ่นสิซุ่มจ้ะ ไปจ้ะ เอาไปเบิ่งผลงานกัน ผลงานมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยวหน่อยสิเก็บใส่ตาจ้ะ เก็บใส่ตาให้ดูด้วย ถ้าสิเอาใส่ตาใหญ่กะหล่น ถ้าสิเอาใส่ตาหน่อยกะบ่พอเนาะตากล่องเนาะ ก็เลยสิได้เก็บใส่สองตาเด้อจ้ะมื้อนี้
นี่ก็คือเฮ็ดที่เราได้มื้อนี้
เพราะว่า เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นดอกใหญ่เนาะตากล่องเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดดอกใหญ่จ้ะก็เลย คือส่ง
สองตา
ได้หลาย <laughs> ได้สองตาจ้ะ เหมือนทีละดอกเห็ด ไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่นะ แต่ดอกใหญ่ๆ ก็ถือว่า พอได้ อยู่ได้กินเนาะตากล่องเนาะ
แม่นครับผม
ในช่วงที่ เฮ็ดหายากๆนี่จ้ะ ดินแห้งๆหาอย่างอีหลีจนทั่วป่านี่เบิดป่านี่มี
หายากเลยแหละครับพี่น้อง
มิวน้อยมาก็ตะกล่องสองคนนี่ล่ะ
มีแต่เห็ดกอ
หาเห็ด
แต่ว่าเห็นพี่น้องมันขับรถขึ้นไปถึงๆว่า ไปซ้อมมึงเห็ดบดบ่จังเนาะ
บ่ฮู้ว่าไปเบิ่งเห็ดหยังล่ะแม่นจ้ะ โอ้ย
หรือว่าพี่น้องมันไปใส่ตุ่ม
ไปตุ่มไปหากินเพิ่นติ
แม่นแต่ผมว่า ถ้าลงไป ไทยพระล่างจะเป็นหอยเป็นห้องเนาะนี่นะ
จ้า พระลานก็เป็นห้วย ที่แรกว่าสิพาไปแกงเนาะ
แม่นครับผม
ก็คือสิ บ่ได้แกงดอกจ้ะเพราะว่าเฮากลับลงมาก็มาหมานเห็ดอยู่จ้ะ
มาไหนอยู่แถวๆห้องหกเนาะ
จ้า
ผมที่เฮาขับเลยขึ้นไปครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นซุ่มเนาะ
แม่นครับผม
แถว
นี่ดอกตุ่มๆก็ยังมี
ตุ่มก็ยังมี
ถ้าว่าสิหมดยังมีดอกตุ่มนิดหน่อย นี่นะไม่น้อยเนาะ
จ้า ได้ใส่สองตาอยู่จ้ะมื้อนี้ ใส่ตาหน่อยก็สิบ่เบิดคือว่า
แม่นครับผม
นี่จ้ะ ตาก็บ่แม่นตาใหญ่แฮงหรอกจ้ะเป็นตาขนาดกลาง
ขนาดกลางทั้งสองเนาะ
จ้ะ ตาหน่อยกับตากลางนี่ล่ะจ้ะนี่ผลงานของเฮาเนาะ
แม่นครับผม
เก็บเห็ดใส่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งแล้วกะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะหมานสุดยอดเลยล่ะจ้ะในช่วงที่เห็ด
เพชรวายเลยล่ะครับผม
วายเห็ดหายากเห็ดบ่มีจ้ะก็ได้เป็นเห็ดกอเป็นสองตายเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ที่เพิ่นขึ้นตาได้หลายนี่ก็คือเพิ่นดอกใหญ่จ้ะ
เพิ่นดอกไง
ดอกใหญ่อีหลี มีแต่ดอกแบบถ้ามื้ออื่นนี่บางดอกก็เอาบ่ได้เลยแหละเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมน่าสิเปื่อยไปเลยเนาะ
แม่จ้ะ ดอกน้อยก็มีบ่หลายจ้ะ
เพิ่นสิออกมือเว้นมือแล้วเพิ่นส่งกันเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่จ้ะถ้ามาหาซุมื้อซุมื้อนี่มื้อหน่อยว่าบ่ได้เก็บต้อง
แม่นครับผม
มื้อสองมื้อเฮามาหานี่จังสิได้เก็บเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมก็สิเป็นดอกบานไปแน่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
บางเทื่อก็เกิดเร็วแน่ครับพี่น้อง
<laughs> ยังดอกเฮาก็บ่เห็นเพราะว่าช่วงนี้ใบไม้เพิ่นหล่นเนาะ
แม่นครับผม
ใบไม้หล่นหลายจ้ะ นี่ล่ะจ้ะก็ประมาณนี้แม่หน่อยก็สิได้พากลับบ้านจ้ะช่วงนี้ก็สิ สลับเป็น ใส่มุ้งแน่หาเห็ดแน่เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้ากลับบ้านกันจ้า มีน้อยพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะเฮาได้แต่เห็ดกอล้วนๆเลยเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ในช่วงที่ดินแห้งๆจ้ะ เฮาก็หาอาศัยว่าห่มได้ที่เพิ่นอยู่ไกลๆค่ำไกลๆน้ำเนาะตะกองเนาะเพิ่นสิมีความ
แม่นครับผม มีความซุ่มครับผม
ซุ่มแน่จ้ะและเห็ดเพิ่นก็สิขึ้นจ้ะ ในช่วงนี้ก็ เป็นใส่มุ้งเป็นหาเห็ด
สลับกันเนาะ
ปะปนไปแน่แม่นจ้ะ ถ้าลุ้นเห็ดบดอีกจักสิมีบ่มีเนาะแต่ก่อน
แม่นครับผม
หนาวมื้อวานกับมื้อก่อนมื้อนี้ก็บ่หนาวเลยจ้ะ
หมอกก็บ่หนาเนาะหมอกก็บ่มี
แต่ว่าก็ จ้ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเย็นๆแหน่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้ะว่าแมวน้อยสิพาไปหาหยังแต่ละมื้อจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม